แล้วก็ติ๊กครับ ติ๊กเสร็จแล้วก็เรียกให้น้องเขามาเอาครับ น้องเขาก็มารับออเดอร์ไปเสร็จแล้ว สักพักเดียวครับ น้องเขาก็เอาลวกเนื้อเสร็จแล้วมาวางในจานแล้วตักกินทีเดียวเลยครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปกินชาบูสึศรีสำโรง นี่
กำลังเดินทางครับออกจากบ้านแล้ว
น้องโมเดล
อีกครึ่งชั่วโมงถึง
น้องโมเดลเลี้ยงชาบูน้องแม่ครับ
อ๋อ
น้องโมเดลเลี้ยงชาบู
ตอนนี้ระหว่างเดินทางยังไม่ถึงนะคะทุกคน เด็กๆก็พักเอาแรงนอนอ้าปากกันเลยทีเดียวเนี่ย คอหักเลย เมื่อเช้าตื่นตั้งแต่ตี 5 ประมาณนั้น
ตี 5 ตอนนี้มาถึงร้านแล้วครับถ้าเกิดใครจะมานะ ออกจากตัวเมืองสุโขทัยนะครับมาก่อนถึงสี่แยกไฟแดงแรกเลยสี่แยกไฟแดงก่อนถึงโรงพยาบาลอยู่ ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงศรีสำโรงประมาณ1 กิโล
เต็ม
ถ้าเกิดเรามาจากตัวเมืองสุโขทัยจะอยู่ขวามือ นี่ถึงแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อากาศด้านในร้านเนี่ยบอกเลยอากาศเย็นมากส่วนนี้ก็คือลายอาหารของบุฟเฟ่เนื้อหมูครับมีปลาหมึกมีกุ้งมีสบายนาง ส่วนน้ำเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับมีพันธุ์มีลิ้นจี่มีเป๊ปซี่มีน้ำส้มแฟนต้าน้ำแดงโอ้เยอะอยู่ครับส่วนน้ำจิ้มจะมีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสุกี้ดั้งเดิมนะครับส่วนที่พี่เอฟชอบกินก็คือน้ำจิ้มงาขาว เรามาชาบูสึเราสั่งเป็นชุดเมนูบุฟเฟ่เนื้อครับ ชุดบุฟเฟ่เนื้อเนี่ยก็จะเป็นชุดที่เราจะต้องมานั่งติ๊กเอาครับว่าเราจะเอาอะไรมากินบ้างมีหลากหลายเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับส่วนน้ำซุปเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะมีให้เลือก6น้ำครับที่จำได้หลักๆเลยคือเป็นน้ำต้มยำมีแน่นอนครับที่เหลือเนี่ยพี่เอฟจำไม่ได้ส่วนมากเนี่ยที่พี่เอฟสั่งชุดเมนูเนื้อนะครับบอกเลยพี่เอฟไม่ได้เดินไปตักของในตู้มาทานเลยครับสั่งน้องๆเขาเอามาเสิร์ฟอย่างเดียวเลยครับในเมนูที่เราติ๊กเข้าไปเนี่ยโอ้โหมีให้เลือกหลากหลายเมนูมากที่จำได้นะครับมีหมู3ชั้นสไลด์มีสันคอครับเนื้อวัวที่จำได้ก็มีเสือร้องไห้และก็ลิปอายครับและอีกหลายๆอย่างเนี่ยจำไม่ได้ครับนึกไม่ออก <laughs> ที่ลุกออกไปจากโต๊ะเนี่ยมีไปเอาอยู่แค่ไม่กี่อย่างครับคือ1น้ำจิ้ม2น้ำที่เราเอามากินครับพวกพันอะไรประมาณนี้แล้วก็เดินไปตักไอติมครับเนี่ยลุกไปประมาณ3อย่างนี้เองครับ นั่งกินกันยาวๆไปเลยครับอะไรหมดเนี่ยก็ติ๊กครับติ๊กเสร็จแล้วก็เรียกให้น้องเขามาเอาครับน้องเขาก็มารับออเดอร์ไปเสร็จแล้วสักพักเดียวครับน้องเขาก็เอาของที่เราต้องการเนี่ยออกมาเสิร์ฟเลยครับอ้อลืมบอกไปครับมื้อนี้น้องโมเดลทานฟรีครับเพราะว่าน้องโมเดลเนี่ยส่วนสูงยังไม่ถึง110 เซนครับ พี่แทนคุณนี้เล่นลวกเนื้อเสร็จแล้วมาวางในจานแล้วตักกินทีเดียวเลยครับโอ้โหดูท่ากินเขาดิกินอย่างเดียวจริงๆก็เป็นสถานที่ที่เหมาะที่จะไปนั่งพักผ่อนพร้อมกันทั้งครอบครัวครับแล้วก็นั่งกินอาหารบุฟเฟ่กันแบบชิลๆครับบรรยากาศเย็นสบายครับเด็กๆชอบใจแน่นอน
ร้อนร้อน ตัวเองเห็นเขาทำเหมือนง่ายมั้ยแต่ร้อนนะ
อันนี้ป้อนแม่
มื้อนี้ถือว่าโอเคผ่านครับ มีความสุขกันทั้งครอบครัวกินอิ่มสบายแบบจุกๆกันไปเลยทีเดียว สายเนื้ออย่างพีเอฟถูกใจครับ โอเคผ่าน